สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ทำแรนดอมที่ต่างจังหวัดนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เขารู้สึกผิดในวันที่เสียคุณไป เขารู้สึกผิดเรื่องอะไรในวันที่เสียคุณไป เรามาอ่านไพ่พร้อมกันนะคะ ใบแรกนะคะ ใครกันนะที่รู้สึกผิดในวันที่เสียคุณไปค่ะ Queen of Cups คุณคือราชินีถ้วย คุณคือคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณคือคนที่ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือว่าดีไม่พอที่จะอยู่ในชีวิตคุณ คุณเป็นคนบอกเลิกเขาหรือว่าห่างหายไปจากชีวิตเขา คนคนนั้นเขาก็ยอมจบยอมเลิกไม่รั้งไม่อะไรคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าการที่ไม่มีราชินีถ้วยคนนี้ไม่มี Queen of Cups คนนี้เขารู้สึกทุกข์ใจเสียใจ เขารู้สึกผิดที่เขาไม่ง้อคุณในวันนั้น เขารู้สึกผิดที่เขาทำไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขารู้สึกผิดว่าทำไมเขารักษาคนที่เขารักไว้ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เขาเสียใจแล้วเขาก็เสียดายคุณมากๆนะคะ เขารู้สึกผิดในวันที่เสียคุณไป เขารู้สึกผิดเรื่องอะไรสุ่มนะคะ Eight of Pentacles 1เหรียญ เขารู้สึกผิดที่เขาทำไมถึงไม่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณในวันที่คุณแบบว่ายังอยู่ในชีวิตเขา ในวันที่ตอนนี้เขามีแล้วเขาหยิบยื่นให้คุณ คุณก็ไม่ต้องการ เขารู้สึกผิดที่คุณแบบคือไม่ยอมให้โอกาสเขา แล้วก็ไม่พูดความจริงว่าคุณต้องการอะไรในวันนั้นที่คุณจากเขาไป คนคนนี้นะคะอาจจะมีลัคนาราศีที่อยู่ในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีเมษราศีสิงห์นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีเมถุนตุลกุมนะคะ เขารู้สึกผิดที่ทำไมเขาไม่รั้งหัวใจของเขาไว้ เขารักคุณค่ะ ใบต่อไปนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ เราไม่ได้เปิดแอร์ ใบต่อไปนะคะ เขารู้สึกผิดเรื่องอะไรที่แบบ The Four เขารู้สึกผิดที่แบบว่าในวันที่คุณแบบมีชีวิตที่ดีมีความสุข เขาไม่ได้อยู่กับคุณ กลายเป็นคนอื่นที่ได้อยู่ดูแล take care คุณ เขารู้สึกผิดที่เขาแบบไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้ เพราะว่าคุณชัดเจนในความสัมพันธ์ว่าคุณไม่เอาไม่ต้องการเขาแล้ว เขารู้สึกผิดต่อหัวใจเขาที่แบบว่าเขาไม่สามารถที่จะขอโอกาสคุณได้ คนคนนี้นะคะรู้สึกผิดอยากขอโทษอยากขอโอกาสกลับมาดูแล take care คุณเหมือนเดิมนะคะ เธอนั้นมันเหงื่อจริงนะ เหงื่อจริงๆร้อนค่ะ เขารู้สึกผิดที่เขาทำให้เด็กที่ร่าเริงสดใสมีความสุขคนนี้ไปต่อกับเขาไม่ได้ เขาอยากขอโทษอยากขอโอกาสคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดในวันที่ 28 26 17 29 เลข 9 เลข 1 เลข 3 นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบรักคุณแล้วก็รู้สึกผิดเสมอเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองนะคะ เขารู้สึกผิดที่ทำให้คุณกลับมาในชีวิตเขาไม่ได้อีกแล้วค่ะ